สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เราไปคีบตุ๊กตากันดีกว่าครับ ซึ่ง figure ในวันนี้นะครับ จะเป็นของ ichika นั่นเองครับ figure ของไทโตะรุ่น Coreful อันนี้นะครับ มันทำออกมาเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ จะมีชื่อรุ่นว่า Renewal นะครับ ส่วนรุ่นที่แล้วเนี่ยก็ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง pose เนี่ยมันก็จะต่างกันออกไปครับ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูตรงนี้นะครับ ส่วนของมือมันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นเอามือป้องแก้มเอาไว้ครับ ส่วนปีนี้จะเอามือจิ้มแก้มนะครับ ซึ่งก็ดูน่ารักทั้งสองแบบเลยครับ แต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้เริ่มดูแฝดห้าครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่มี figure รุ่นนี้เก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหนังเอาออกมาฉาย figure หลายๆตัวเขาก็เอาออกมาให้คีบกันใหม่นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เก็บ figure รุ่น Coreful รุ่นนี้ครับ เพราะว่าผมยังไม่มี figure ของแฝดห้าที่ใส่ชุดนักเรียนเลยครับ เนื่องจากว่า figure รุ่นนี้นะครับ มันเป็นของไทโตะนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาคีบที่ไทโตะ Station นะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้มาคีบที่ไทโตะ Station นะครับ เพราะรู้สึกว่าการตั้งค่าของมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่ากล่องนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าขนาดกล่องที่มันเล็กนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาครับ ทำให้มันขยับเยอะกว่าปกตินะครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งของ Taito Station ร้านนี้นะครับ นั่นก็คือระยะห่างของ arm กับกล่องเนี่ยมันใกล้กันครับ ทำให้เราเล็งง่ายครับ มันก็จะเข้าห่วงแทบจะทุกครั้งเลยครับ ถ้าเป็นของราวันหรือว่าของนาโมโกะเนี่ยครับ บางทีตัว arm กับตัวกล่องมันจะมีระยะห่างที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้เวลาเราเล็งให้มันเข้าห่วงเนี่ยอาจจะยากกว่าของไทโตะ Station ครับ แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสาขานะครับ เพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ยถึงแม้จะเป็นไทโตะเซกาหรือว่าราวันเหมือนกันเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าที่แตกต่างกันออกไปครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าหนังแฝดห้ากำลังมาแรงนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าต่างๆหรือว่า figure ก็จะออกมาให้สะสมเยอะมากๆเลยครับ รวมถึงอิจิบังคุจิด้วยครับ ช่วงนี้เราเก็บสะสมอะไรได้ก็เก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงหนังหมดกระแสแล้วเนี่ย อะไรหลายๆอย่างที่เป็นสินค้าเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเรารีบเก็บให้ครบดีกว่าครับ แล้วก็หนังนะครับผมได้มีโอกาสไปดูมาแล้วครับ ถ้าใครอยากดู spoil หรือว่าดูรีวิวเกี่ยวกับหนังของเอกะโกโทบุโนะฮานายโยเมะนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปที่แล้วของผมได้เลยครับ ออกมาขนาดนี้น่าจะหล่นได้แล้วมั้งครับ โอเคหล่นไปแล้วครับ และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับกับ figure ของ Taito Coreful Renewal Ichika ครับ กลับไปดูรีวิวที่บ้านกันดีกว่าครับ
เรามา unboxing figure ของ gotoubunnohanayome รุ่น Coreful กันดีกว่าครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นของ Nakano Ichika ครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกล่องให้ดูหนึ่งรอบนะครับ โอ้ ข้างหลังรูปใหญ่เลย โอเค มา unboxing กันดีกว่าครับ พอแกะออกมาแล้วก็จะมีสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น figure แล้วก็ฐานครับ ฐานครั้งนี้จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ ไม่ได้เป็นสีสีเหมือนครั้งที่แล้วครับ เรามาดูหน้าใกล้ๆกันดีกว่านะครับ นี่ครับก็จะเป็นอิจิกะครับ ถึงแม้จะเป็นโมเดลรุ่นเดิม แต่เขาทำท่าแตกต่างไปจากคอฟูครั้งที่แล้วนะครับ แต่ผมว่าเขาทำรายละเอียดออกมาได้ดีนะครับ รายละเอียดของหน้าแล้วก็ทรงผมครับ สีผมก็ค่อนข้างคล้ายของในอนิเมะเลยครับ นี่ครับ เรามาดูในส่วนของเสื้อนะครับ ก็จะเป็นยูนิฟอร์มนักเรียนครับ แล้วก็เป็นกระโปรงสีเขียวนะครับ มีเสื้อกันหนาวคลุมอยู่ที่เอวสไตล์ของอิจิกะเลยครับ ดูดีๆ ลักษณะเขาทำเป็นลายผ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่พลาสติกธรรมดาครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นส่วนของขาแล้วก็รองเท้านะครับ figure รุ่นที่เป็นชุดนักเรียนนะครับ ผมว่า Coreful นะครับ เป็นเวอร์ชันที่น่าสะสมนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเราจะไปซื้อตัวที่เป็น Pop Up Parade ตัวนั้นราคาค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวครับ ใครที่มีงบไม่เยอะแต่อยากจะได้ figure รุ่นชุดนักเรียนของแฝดห้าเนี่ย ผมแนะนำรุ่น Coreful รุ่นนี้เลยครับ เดี๋ยวเราลองมาต่อกับฐานกันดีกว่าครับ พอต่อกับฐานเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูรอบนึงครับ figure ขนาดไม่เล็กมากนะครับ ขนาดกำลังดีครับ เก็บโชว์ในตู้น่าจะง่ายนะครับ ขนาดประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดใครอยากจะสะสมเนี่ย ต้องสะสมทั้งห้าคนครับ เพราะว่าไซส์ประมาณนี้กำลังดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันดีกว่าครับ ความสูงของ figure นะครับ ตั้งแต่ฐานจนถึงหัวด้านบนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมไปจับฉลาก หรือว่าคีบ figure อะไรเนี่ย ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย